Why are we always looking for more? Why are we always looking for more?
วันนี้มีของดีมาแนะนำ กาแฟมงเอ็นเจคอฟฟี่ กาแฟที่ช่วยบำรุงและแก้ไขปัญหาสำหรับคุณผู้ชาย ไม่ว่าจะนกเขาไม่ขันหรือมีขนาดที่เล็กเกินไป กาแฟตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ สนใจกาแฟหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงทักแชทเฟซแอดเก้ามาได้เลยครับผม โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับเกมบีคิวเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแอดเก้าก็จะมาทำสอนทำนะครับ สอนทำชุดดาขัดนะครับ ก็คือทำคลาสไม่ใช่ทำชุดนะทำ quest ที่ทำที่เอาคลาสนั่นเองนะ อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปอ่าสอนทำอาวุธหอกอันนี้มาด้วยนะครับผมอ่าอาจจะลงช้ากว่าคลิปนี้นะครับผมก็ก็ทำเสร็จไปแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวตัดเดี๋ยวเราตัดต่อเนาะแล้วก็รอลงนะครับอาจจะก็จะลงคลิปนี้ก่อนนะครับผมใครที่อยากได้หอก อาร์ จี บี สวยๆอย่างนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัดเตรียมติดตามนะครับแล้วก็รับชมได้เลยครับอีกไม่นานนะครับผมโอเค ก็คลิปนี้จะมาสอนทำทำคลาสดาขัดนะครับ อ่าก็จะเป็นอันนี้เนาะเดี๋ยวก้าวไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ในนี้นะ <laughs> มันอยู่ในแชมเปี้ยนดาขัดเนาะก็ต้องจอยเอาเนาะโอเคเดี๋ยวเราจอยที่แชมเปี้ยนดาขัดก่อนนะครับ เราไปดูก่อนนะว่าวัตถุดิบนะครับ ทั้งหมดนะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ในการเอาคลาสใหม่นะครับแชมเปี้ยนดาขัดนะครับ มันมันมีคลาสแบบเป็น test มานะแต่ก็ยังไม่ได้ทำนะก็เราทำแบบเป็นเวอร์ชันเอ่อเวอร์ชันเต็มนั่นนะครับรอรีวิวเวอร์ชันเต็มดีกว่าเพราะว่าก้าไม่มี mem ด้วยเนาะอีกอย่างหนึ่งนะโอเคนี่คือ quest รายวันนะครับทำนี่อันนี้อ่าเดี๋ยวอันนี้คือจำไว้นะว่านี่คือ quest quest รายวันคือ quest รายสัปดาห์นะครับจำไว้นะว่านี่คือ quest รายสัปดาห์นะครับจะได้ทั้งหมดห้าถุงนะครับเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเราไปห้องส่วนตัวดีกว่านะครับแล้วเขาเขากำลังจะ fight กันนะครับเขากำลังจะบวกบอสนะครับไอ้ก็จะต้องเป็นตัวถ่วงนะครับ ในการยืนยืนแล้วเราเราไม่ได้ไปตีเนาะแล้วส่วนตัวประมาณนี้อ่ะนี่ครับกดตรงนี้แล้ว Chaos Avenger นะครับผมแล้วก็ Class Quest นะครับผมก็ Chaos Avenger Class นั่นเองนะ ตอนนี้ก้ามีทั้งหมดเกือบครบแล้วเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวก็พูดเป็นทีละอย่างก่อนนะครับเอ่อ Parallel Chaos Amulet นะครับ อันนี้เอาจากไหนนะครับผมถุงอันแรกนะครับ เอาจาก quest เอาจากถุงอ่าแรกถุงนี้นะครับ นี่ Parallel นะครับ Chaos Amulet นะครับ ใช้ทั้งหมด ยี่สิบ ถุงนะครับผม ก็เมื่อสะสมครบแล้วนะครับ เนี่ยคือได้จาก quest เอ่อรายสัปดาห์เนาะก็จะทำทั้งหมด สี่ สัปดาห์นั่นเองนะก็คือ หนึ่ง เดือนนะครับผมจะเป็น quest รายสัปดาห์เนาะหนึ่งเดือนก็จะได้ถุงนี้มานะครับอ่ะแล้วก็ถุง A ถุง B อันนี้ต้องใช้เหมือนกันนะครับเอ่อ Fragment of the Lord A กับ Fragment of the Lord B นะครับสองถุงนี้นะครับได้มายังไงนะครับ ก็นี่ครับตามชื่อเลยครับตี monster ของแต่ละ เอ่อตีบอสนะของแต่ละ story นะครับผม จะมีแค่บางอันที่ อาจจะตีไม่ใช่บอสไม่ใช่บอสหลักอะเนาะ เออ โอเคก็อย่างเช่นอ่า เดี๋ยวดูนี่ก่อนนะ มีเอ่อ S ก็อย่างเช่นเอ่อ S c h e r i o n ลบนะครับผมอันนี้ก็คือตีตัว S S c h e r i o n เนาะ S c h e r i o n ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวดูก่อน S c h e r i o n แล้วก็แล้วก็ เอ่อ วัดดากอนลอดนะโชกุนวูฟวิง ดิสโคเดีย แล้วก็อันนี้นะครับนั้นไปดูกันว่าตีไหนบ้างนะครับ ก็ จะมีตัวของ เจ็ดสาม Chaos เลยนะ ก็จะต้องตี เอ่ออย่าง เขาเรียกอะไรอ่ะแป๊บนึงหาแป๊บอ่ะอย่างนี้ นะครับผมก็คือตีบอส ตัว เอชเชลิออน นี่ครับตีตัวนี้เลยนะ นี่ตีตัวนี้นะครับผมให้ได้ drop ชุดของมันนะครับให้ได้ชุดของมันนะหลังจากได้ชุดแล้วนะครับผมก็ เราก็จะไปตีตัวต่อไปนะครับผมอย่างเมื่อกี้คือตัวไหนวะ ก็ลืมนะ นะ ตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นตัว ขอจดไว้ดีกว่านะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอจดมาละเมื่อกี้ไปตีตัว เอชเชลิออนนะครับผมต่อไปเป็นตัวเอ่อวัดนะครับผมวัดนี้ก็จะ เป็นคิงวัดนะจะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นบอสของตรงนี้นะครับก็คือตีตัววัดตรงนี้นะครับ drop จนกว่าจะได้ชุดของมันนะครับก็จะแล้วก็ไปตีต่อตัวต่อไปนะเป็น Chaos Shogun นะครับ Chaos Shogun ตรงไหนนะครับ ไปตรงนี้เลยนะ นี่บอสตรงนี้นะครับผม ไปที่กิซุเนะนะครับผมกิซุเนะแล้วก็ ตีจนกว่าจะ drop ชุดนะครับตีจนกว่าจะ drop ชุด ต่อไปวูฟวิงนะครับวูฟวิงเราก็จะไปตรงที่ เป็น สงครามดาร์กโอเวียนะครับผมวูฟวิงจะอยู่ตรงนี้นะเป็นบอสเลยนะ อ่า อยู่นี้ครับวูฟวิงก็คือตีบอสตัวนี้นะครับจนกว่าจะ drop ชุดนั่นเองนะส่วนใหญ่มันต้องเอาชุดของแต่ละ อ่า Chaos Lord นะครับผมต่อไปเป็น Discordia Discordia นี่คือจะอยู่ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ตรงไมซองนะ อ่าซึ่งบอสของมันน่ะ บอสของไมซองคือตรงนี้นะครับแต่จริงๆตัวที่เราตีคือ Discordia นะ ซึ่ง Discordia นั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผม Discordia จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดิน ย้อนกลับไปเนาะเอ็มเดินย้อนกลับไปยังไงเนี่ย อ่ะตรงนี้หาครับอ่า Discordia เนี่ย Chaos Lord Discordia นี่นะครับคือ Chaos Lord ที่เราต้องตีนะอ่า Discordia นี่เองนะตีจนกว่าจะ drop ชุดนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นเอ่อ Red Germany Red Germany หรืออ่านอ่านผิดขออภัยนะผม <laughs> ต่อไปไปที่ Anten Grove นะครับผมไปที่บอสของ Anten Grove นะนี่ก็คือตีตัวนี้นะเนี่ยคนเขาก็ตีกันอยู่นะตีตัวนี้นะครับผม โอเคจนกว่า drop ชุดนะถุง A ก็มีประมาณนี้นะครับผมอ่ะเราไปดูซิว่าถุง B มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จดไว้ด้วยนะ ถุงอ่ะก็จดไว้ก่อนนะครับโอเคก็จดไว้แล้วนะครับก็ตัวแรกนะครับก็คือตีเอ่อ drop จากเอ่อทีบีทีบีเซนัสนะครับผมทีบีเซนัสอยู่ตรงไหนทีบีเซนัสอยู่ตรงดิจินนั่นเองนะตรงแซนซีนะครับผมเป็นบอสของแซนซีดิจิน นี่ครับทีบีเซนัสเนาะตรงนี้ทีบีเซนัส ต่อไปนะครับผมเป็น Soul of Chaos นะครับผมอันนี้ drop จากไหน อันนี้ drop จากเป็นบอสในส่วนของ เอ่อทรอแล้วก็ฮอกนะครับผมโทและฮอก อ่ะก็เป็นตัวนี้นะครับตีจากตรงนี้เลยนะ ต่อไปนะครับตีตีเอาชุดนะทุกคนอย่าลืมนะตีเอาชุดนะ ต่อไปเป็นลาโดอานะครับชื่อก็บอกอยู่นะว่าลาโดอาเนาะ ก็จะไปตีตัวเอ่อนี่โคโนสแพนนะครับผมเป็นไทม์ไทม์สเปซนะครับคือตีตัวนี้ Chaos Lord ลาโดอานะครับ ต่อไปนะครับเป็น Chaos Lion Fang นะครับ Lion Fang จะอยู่ตรง เอ่อ Thunder Thunder Fort นะครับผม Thunder Force ก็คือตรงนี้นะครับ Lion Fang ตีตัวนี้นะครับจนกว่าจะ drop ชุดนะ ต่อไปเป็น Chaos Lord Altion นะครับ Altion อยู่ตรงไหน Altion ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ Chaos นี่ตรงนี้นะแล้วก็บอสตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ตีจะไม่ว่าจะตีตัว Ultra ก็ได้นะหรือจะตีตัวธรรมดาก็ได้นะครับแล้วแต่เราเนาะแล้วแต่เราสะดวกนะครับผมโอเคก็ ต่อไปนะเป็นเซียง Chaos นะครับเซียงตรงไหนนะครับเซียงนี่ก็อยู่ตรง มิเลเรียมนะครับผมตรงมิเลเรียมแล้วก็ไปที่บอสนะครับ อ่าก็คือตีตัวนี้ครับเซียงเนี่ยอ่าคือตีตัวนี้จนกว่าจะ drop ชุดมานะ ชุดเป็นมงเป็นเมมก็ช่างมันนะครับผมเราเน้น เอ่อที่เป็นของเรานะครับผมโอเคเนาะ เราเน้นไอ้ที่ เราจะมาทำ quest เนาะเออของเราเฉยเลยอะไรวะนี่ โอเคตอนนี้คือได้ถุง B ถุง A มาแล้วนะอ่าเราได้สามถุงนี้มาแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับก็มาดู quest กันนะครับ อ่าได้ถุงอันหนึ่งอ่าแล้วก็ เอ บี มาแล้วขาดคือ Segment the Dragon นะครับผมแล้วก็ อ่า Mount Doom Skull นะครับแล้วก็ Queen เนาะ ตัวของ The of the Dragon เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับผม of the Dragon นี่มันหมายความว่า Dragon นั้นน่ะมังกรคือ Dragon Time นั่นเองนะมังกรแห่งกาลเวลานะครับผมซึ่งคือตัวเรานั่นเองนะครับก็ไปที่ Chaos Lord Battle นะครับผมอันนี้คือการที่เราต้องมาตีตัวเราเองนะ อ่า drop จากการตีตัวเราเองนะ Chaos Lord ที่สิบสามนะก็คือตัวเรานะครับ นี่ก็คือตี Dragon Time เนี่ยแหละตีตัวเรานั่นเองนะ เออ อ่าเมื่อเราฆ่าตัวเราได้แล้วนะเราก็จะมันก็สุ่ม drop แหละถามว่า drop ยากไหมนะครับก็ พอเอ่อก็พอสมควรนะครับมันไม่ได้ว่ามันไม่ได้แบบ drop แล้วมันตีปุ๊บแล้ว drop เลยนะก็พอสมควรเลยนะ สุ่มจริงๆนะครับผม โอเคนะครับต่อไปนะครับ quest ต่อไป เราก็จะได้ตัวมังกรนะครับเอา Dragon มานะครับ of Dragon เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็เหลือแต่ เอ่อ Mount Skull แล้วก็ The Queen นะครับ Mount Skull นี่ก็คือ อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม Chaos นี่ตรงนี้เลย Mount Doom Skull นะครับผม อ่ะก็คือ เราต้องตี monster นะครับ ตี monster เนี่ย ในเนี้ยทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดสิบพันหนึ่งพันสามร้อยตัวนะครับผม ถือว่า เยอะอยู่นะ <laughs> อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะสมมติตีไปอย่างงี้นะครับ คือเวลาตีปุ๊บมันจะ drop ตรงนี้มานะ แต่อันนี้ก้าว drop จนครบแล้วนะ มันก็เลยไม่ drop ต่อเนาะ ประมาณนี้อ่ะอันนี้ก้าวถือยังไงก็ตีไปอยู่แล้ว <laughs> ก้าวเลยมาทำ quest รายวันให้ดูด้วย <laughs> ถามว่าตรงนี้เอาไว้มีไว้ทำไมนะครับ ไอตัวที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เอ่อ มันมีมันมีผลในการทำ quest นะครับ ไอ้ทำที่ทำ quest ทำชุด เนาะ ชุดดาขัดนะครับ อย่างเช่น อ่ะเดี๋ยวก้าวพาไปดูตรงนี้ นะครับ เนี่ยดาขัด armor นะครับผม เนี่ย build ดาขัด armor เนี่ย มันต้องใช้ถุง ไอถุงที่ก้าวทำเมื่อกี้นะสิบสามถุงเนาะ เออไอ้ก้าวกำลังทำทำอยู่นะครับ โอเค ก็เหลือเหลือ quest เอ่อเหลือถุงของ The Queen นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไอ้ก้าวจะมา สอนทำชุดแล้วก็ทำเนื้อเรื่องไปด้วยเลยนะครับผม เอ๊ะ เออ เดี๋ยวก็แบ่งแล้วกันเนาะ แต่จะลงวันเดียวกันนะ แบ่งอันนี้ก่อน ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ส่วน มันเป็นเออว่ะ เอาไงดีวะ <laughs> ก็ควรจะทำเนื้อเรื่องก่อนนะครับทำนี้ เออเดี๋ยวก้าวไปทำเนื้อเรื่องก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็ตัดคลิปเอาก็ได้เนาะ ไป เอาละ เราก็มาต่อจาก ต่อจากที่คำเนื้อเรื่องเลยนะ อ่ะ อันนี้คือก็มา ว่าถุงนะครับที่ Queen of Monster นั่นแหละ อ่ะ นี่คือ Fragment Queen The Queen นะครับ ก็คือตก ตรงนี้เลยนะครับ ก็กดรับมาได้เลยนะฮะ นะครับ ก็คือตี monster ตัวนี้นะครับ ให้ครบทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ ก็เป็นวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายละในอ่าใน Fragment of of Queen of Monster นะครับ จะเป็นถุงเมื่อกี้ที่ก้าวรับมานะครับ ก็ตีทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับผมก็จะได้ เอ่อได้ถุงมาครบแล้วก็ไปแลกกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะก็เดี๋ยวทำครบอืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้เจ้าน่าจะทำครบแล้วล่ะ นะครับพอทำครบก็ จะมาทำ เก็บแรงแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมก็ ติดตามแอดก้าไว้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ อันนี้ก็ตีอันนี้ตีตัวนี้ก่อนนะเราซิว่ามัน drop ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ก็ตีแค่ตัวเดียวเนาะ ถ้า drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ง่ายหน่อยนะครับ ปึ๊บเอ้ย drop drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็สิบสามตัวก็ ไม่ยากนะครับผมโอเคก็ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับกดไลค์แชร์ให้ก้าวด้วยนะกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้ก้าวลงคลิปจะได้แจ้งเตือนให้ก่อนใครนะครับผมก็บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ